แหมเดินขึ้นมาเวที up story เลยแท็กแฮชแท็กมาหรือยังเขามีแฮชแท็ก3อันนะคุณแฮชแท็กยัง
ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งสื่อมวลชนและพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ
ค่ะ
ซีนเมื่อกี้ที่ผมเดินกับโน่ถ้าไม่ชอบลบทิ้งได้เลยนะครับไม่ว่ากัน ครับ
ไม่เป็นไรเราทำไปก่อน
โอเคฮะได้ฮะ
ไอ้ชอบไม่ชอบเดี๋ยวขึ้นไปอยู่ในจักรยานของเขาเอง
ได้จากวิจารณญาณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับได้ครับ
อ่ะมาทั้งสี่ท่านนะคะอยู่บนเวทีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวร่วมพูดคุยกันสักนิดนึงนะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับน้องเฟิร์นครับสวัสดีครับ
ใบเฟิร์นพักกรนะคะ
ใบเฟิร์นน่ารักมากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ลูกลุงลงครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
พ่อฉันชื่อลุงลงค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะพี่คนนั้นชื่ออะไรคะ
อ้นศรีพันธ์ครับ
อันนี้ไม่ใช่คำถามค่ะแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะถามคำถามหลักๆที่เกี่ยวกับเรื่องนะคะถามน้องฟรีนก่อนดีกว่าคนแรกเลย
ครับขอโทษครับ ได้ครับ
ชื่นใจไหมชื่นใจไหมคนมาเชียร์เราเยอะมาก
ขอบคุณแฟนคลับผมทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวไม่ใช่ โอเค เข้าใจแล้วเดี๋ยวให้กรี๊ด แล้วคราวนี้ ให้กรี๊ดเดี๋ยวกรี๊ดยาวๆเลยนะเดี๋ยวเรามานับ
เขาจะกรี๊ดคุณจะไปห้ามเขาทำไมล่ะฮะกรี๊ดเลยครับกรี๊ดเลย
ดิฉันไม่ได้ห้าม แต่บอกว่าเดี๋ยวให้กรี๊ดทีเดียวเดี๋ยวจะนัดรวมตัวกันเลย
หรอ อ่ะโอเค
เที่ยงคืนเดี๋ยวมากรี๊ดพร้อมกันตรงนี้
ไม่เดี๋ยวหนังจบพอดีเอาเป็นว่า
ก็หลังจากหนังจบไง
โอเคได้ครับ
ถามน้องฟรีนดีกว่าเมื่อกี้นี้เราได้เห็นแล้วไรเดอร์3ท่านที่มาร่วมประกบกับน้องฟรีนกับการทำงานภาพยนตร์เรื่องแรกหรือเปล่า
ค่ะ เป็นเรื่องที่สอง
เรื่องที่2แล้วแต่การร่วมงานของเขาทั้ง3คนครั้งแรกถอยหลังทำไมน้องฟรีนถามที่ถอยหลัง
ไม่จะได้คุยกันได้ไงครับจะได้คุยกันได้
ไม่ดังไหมคะ
ไมค์น้องฟรีนดังไหมครับ
ดัง ไม่น้องฟรีนดังไหมคะทุกคน
ขอเสียงไมค์เพิ่มหน่อยนะครับทุกคนเลย
ไม่ดังไม่ดังขอเสียงไมค์เพิ่มหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวได้ยินไหมคะ
มาเปลี่ยนไมค์ให้น้องฟรีนค่ะ
ดีขึ้นดีขึ้นค่ะอ๋อโอเคเอาของ
ได้ไหม ฮัลโหล test น้องฟรีนฮัลโหล test มะเขือเทศมะขามเทศเอาลองดู
ไม่ได้ยินเลยอ๋อเดี๋ยว
ฮัลโหล test
ค่ะ
test test 1 2 3พูดสิ
test test
1 2 3 test
หนึ่งหนึ่งสองสาม test
ได้ยินไหมคะ โอเค
โอเคค่ะ
คำถามแรกพี่ถามแล้วนะ
ก็ ถามว่าอะไรนะคะ
เอา
<laughs> ล้อเล่น
ถามว่าร่วมงานกับทั้ง 3ท่านพี่โอพี่อาร์ตแล้วก็เซียนหรั่งครั้งแรกเป็นไงบ้าง
เข้าใจ โอ้ สนุกมากค่ะคือในหนังแบบเหมือนหนูไปไม่ได้ไปทำงานเหมือนหนูไปเล่นแบบเล่นตลกกัน
ไปสนามเด็กเล่น
ไปสนามเด็กเล่นสนุกมากแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็รู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องไรเดอร์ค่ะ
แฟนๆเขาแอบเป็นห่วงว่าการร่วมงานของน้องฟรีนเนี่ยกับทั้ง3ท่านเนี่ยพี่อาร์ตแล้วก็เซียนหรั่งรวมถึงพี่โอด้วยเนี่ยเรากลับไปต้องกินยาพาราไหมปวดหัวไหม
ค่ะ ไม่กินไม่กินเลย
happy
happy มากค่ะดีใจ
ใครที่แบบเวลาเรามากองแล้วเราเจอแล้วเราดีใจสุดแบบอุ๊ยดีใจจังเลยได้เข้าฉากกับคนนี้ด้วย
ดีใจทุกคน
ดีใจทุกคน
ใช่ค่ะ
เสียใจสุดมีไหมเสียใจ
เสียใจสุด ไม่มีค่ะ
ไม่มี ไม่มีแต่ตาแหวกมาทางเรา
ไม่มี ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยอ่ะต่อไปถามมาริโอบ้างมาริโอคะครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกับน้องฟรีนถูกไหม
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้เคยเจอกันมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเจอน้องฟรีนเลยครับอันนี้เป็นผลงานแรกกับน้องเลย
ครั้งแรก เห็นบอกว่าพี่โอประทับใจในการทำงานของน้องมาก
ก็จริงๆเราก็แบบว่าไม่ได้เคยเจอกันมาก่อนไม่เคยร่วมงานครับแล้วก็ตอนที่ก่อนเล่นเราก็มีได้เวิร์กช็อปกันอะไรเงี้ยครับก็ทำให้แบบเรารู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ต้องแล้วก็ที่ประทับใจฟรีนเลยคือตอนที่เราเล่นอยู่แล้วมันเป็นซีนดราม่าอะไรเงี้ยแต่น้องเขาไม่ไปไหนเขายืนส่งอารมณ์ให้อยู่หลังกล้อง
ค่ะ ค่ะ ทั้งที่เขาไม่ได้กล้องไม่ได้จับมาที่เขา
ไม่ถ่ายเขาแล้วถ่ายโอ
ถ่ายโอคนเดียวแต่เขายืนส่งอารมณ์ให้
ครับ ยืนส่งให้
ถ้าเทียบการทำงานที่ทุ่มเทกับน้องฟิล์มกับเซียนหลังกับอาร์ตนี่การทำงานมีความแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันคนละแบบ
ยังไง
น่ารักคนละแบบ
น่ารักคนละแบบน้องฟิล์มนี่คือทุ่มเท
ใช่ ทุ่มเท
คุณเซียนหลังกับคุณอาร์ตนี่
เซียนหลังนี่เลิกตี 5เขายังนั่งอยู่เลยเขาเลิกตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วแต่ตี 5เขายังอยู่ที่กองอยู่
ทำไมเขาไม่กลับบ้านกลับช่องคะ
เขานอนแถวนั้น
ไม่มีห้องให้กลับครับ
อ๋อ
เขาก็นอนอยู่
ใช่
นอนอยู่ตรงในกองทุ่มเทมากๆแล้วคุณนี้อันนี้คือเห็นได้ข่าวว่าเสร็จตั้งแต่
กอง ทุ่มเท
2 ทุ่มแต่กลับถึงบ้านประมาณตี 5ใช่ไหม
อันนี้ผมไม่ได้พูด
เฟิร์นอย่าพูดอย่างนั้นนะครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวบ้านที่บ้านในชิบหายเอานะครับ อย่างนั้นเลยครับ
อ่ะก็คือร่วมงานครั้งแรกบอกว่าทุ่มเทมากเหมือนเห็นเหมือนมีซีนหนึ่งที่แบบน้องฟรีนเนี่ยไม่กลัวอะไรเลยฝุ่นเฟิร์นอะไรนี้ก็ไม่กลัวไหนคุณโน่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะที่บอกว่าไม่กลัวร้อนไม่กลัวฝุ่นไม่กลัวอะไรเลย
หมายถึงน้องฟรีน
น้องฟรีน
โอ้โหไม่กลัวเพราะว่าตอนเราถ่ายในโรงพยาบาลร้างจริงๆครับแล้วมันแบบบรรยากาศค่อนข้างที่จะแบบฝุ่นเยอะมากเดินไปแทบไม่เห็นหน้ากันเลยฮะแต่น้องฟรีนก็ไม่บ่นสู้ตาย
ค่ะ สู้แล้วคุณอาร์ตบ่นไหมคะ
บ่นตั้งแต่เช้าตั้งแต่เท้าเหยียบกองเขาก็บ่นเลย
อ้าว
ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ผู้จัด
เอากูมาฆ่าใช่ไหม
พิจารณา
เราไม่ได้บ่นเราแค่บอกว่าเฮ้ยพี่ตรงนั้นมันยังไงบ้างเดี๋ยวฝุ่นมันเยอะอะไรเงี้ย
มีปูน เรามีลูกเราเล็ก
ใช่แต่ว่าเข้าปอดมันจะไม่ดีไง
ถามอีกคำถามหนึ่งถามเซียนหลังบ้าง
ได้เลย
ครับผม
ในเรื่องราวเซียนหลังรับบทเป็นเสือยอด
ใช่
เป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ถามเขา
อ๋อโทษ อยากคุยด้วยอยากคุยด้วยไง
เห็นบอกว่า เดี๋ยวถามเดี๋ยวเที่ยงคืนมาคุยพร้อม
เอา ได้เลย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 
กันเลย ถามเซียนหลังในเรื่องเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์มีคน
ครับ
follow อยู่4
สี่คนครับ
แต่เรื่องจริงล่าสุดเลยที่คุณนำพาคุณมาริโอไปอยู่ในช่อง
ครับ
YouTube คุณเป็นแขกรับเชิญ
ครับผม ใช่ครับ
เห็นบอกว่ายอดถล่มทลาย7 วันนี้คนดูเท่าไหร่นะ
ตอนนี้น่าจะเข้ากำลังเข้า6 ล้านครับ
6 ล้านวิว
หกใช่ครับ
ใช่ไงไม่ใช่หมูสิถามจริง
ทำไมจังหวะสมกึกสมคักกันจังเลยครับ
ยอด follow ตอนนี้แตะล้านคนแล้ว
ล้านคนแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างแตกต่างจากในเรื่องกับชีวิตจริงแตกต่างกันเยอะขนาดไหนคุณไปใช้วิธีไหนในการหลอกล่อคุณมาริโอให้มาอยู่ช่องคุณได้
ผมบอกว่าพี่โอ้วันนี้ว่างไหมพี่ อ่ะมากินกาแฟกัน
พูดคำว่ากินชวนกินกาแฟ
ใช่ครับชวนกินกาแฟ
พี่โอก็โอเค
แต่เขาถือเสื้อปุ๋ยมา ก็งงกินกาแฟทำไมต้องใส่เสื้อปุ๋ย
เอาไปมีเสื้อปุ๋ยอะไรเกี่ยวกับกาแฟ
เออแห่เหอะอะไรเต็มไปหมด
มีแห่ด้วย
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 ครับ
พอเรารู้ตัวแล้วว่าเราเนี่ยเพลียงพล้ำแล้วเราทำยังไงคุณมาริโอ
ไม่ทันแล้วคุณเฟิร์นเพราะผมต้อง ตามน้ำแล้วผมต้องถ่ายต่อแล้ว
แต่ก็สามารถทำยอดให้เขาถล่มทลาย
โอ้โหมาก
60 ล้านวิว
ต้องขอบคุณพี่โอเลยครับ
ขอบคุณมีอะไรจะขอบคุณคุณมาริโอไหมคะ
ขอบคุณครับบราเดอร์
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขออวยพรพี่โอแล้วกันครับ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยผีป่าผีเขาเจ้าสางนางไม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักหน้าที่รักษาแห่งนี้นะครับผม ขอให้ดลบันดาลให้พี่มีความสุขความเจริญนะครับผม แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนมีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมพยันตรายใดๆอย่าได้ก้าวไกลขอให้พี่มีความสุขมากนะครับสาธุ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้แฟนอินเตอร์เกาหัวแควกแควกเลยนะ
สา
สาธุค่ะ
จ้ะ
แฟนอินเตอร์งง
ครับ
มันคุยอะไรกันวะมีทาบทามน้องพีนไหมเร็วๆนี้โปรเจกต์ทาบทามน้องพีนไปใส่เสื้อปุ๋ยไหม
มาเด้อ
มีครับ
อุ้ยมีแล้ว
เดี๋ยวจะชวนน้องฟรีนไปกินเค้กทีนี้
กินเค้ก
ใช่ฟรีนว่างไหมไปกินเค้กกัน
ง่ายๆอันนี้ชวนกินกาแฟ
ใช่ครับ
นี่ชวนกินเค้ก
ใช่ครับพี่
แต่ท้ายที่สุดแล้วคือ
อาจจะพาไปขวหนูอะไรเงี้ยฮะ
คุณดู ฟรีไม่รู้จักหัวหนูคุณอ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งดีกว่า มีการเปิดเผยเรื่องอายุด้วยเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเซียนหลังเนี่ยอายุเท่าไหร่นะคะในเรื่อง
คุณจะคุยกับผมบ้างไหมฮะเนี่ย
นี่ไง
อ๋อโอเคโอเค
ถามอาร์ตเนี่ยเกี่ยวแล้วถามอาร์ต
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เขาบอกว่าในเรื่องเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าในคลิปเนี่ยมีการเปิดเผยเรื่องอายุว่าเซียนหลังเนี่ยอายุเท่านี้อายุเด็กกว่าพี่โออีก
ครับผม ครับ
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 เราดีกว่า
ครับ
เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรมาคะ
เมื่อเช้ากินข้าวกับขี้อะไรยังส่งอะไรมาเนี่ย
เขาบอกว่าให้ถามพี่อาร์ตหน่อยว่าจริงๆอายุพี่อาร์ตเด็กกว่าพี่โอหรือเปล่าเดี๋ยวก็
ครับ ผมเด็กกว่าโอ้2 ปีครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงฮะ
แล้วเด็กกับพี่โอ2 ปีได้ไง
ผมเด็กกว่ามาริโอ2 ปี
2 ปีไหน
มาริโอปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
36อ่ะ
36 ผม34
งั้นพี่ก็เด็กกว่าเฟิร์นดิโอ้ยอาร์ต
ใช่ เออว่าไงเฟิร์น
ไม่บอกไม่รู้เนี่ย
ครับ เอะอะเขาไม่เคารพแล้ว
บ้าเหรอเราจะไปเด็กกับพี่โอได้ไง
ผมอายุเยอะสุดในน้องๆทั้ง3 คนครับ
ครับ
พูดถึงเคมีดีกว่าอันนี้ไม่ถามคุณละถามพี่โอ
ครับ ผมไม่ต้องพูดแล้วเหรอฮะ
หมดแล้ว
โอเคได้ฮะ
คำถามอาร์ตหมดแล้วถามพี่โอ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ก่อนจะมารวมตัวกันพี่โอเนี่ยมีทีมแบบเวลาเล่นภาพยนตร์อะไรก็จะมีแก๊งแก๊งแก๊ง
ครับ
วันนี้เป็นแก๊งไรเดอร์มีเซียนหลังมีน้องฟรีนแล้วก็มีพี่อาร์ต
ครับ
เคมีกว่าจะรวมตัวกันมันยากไหมคะกว่าจะต้องต่อกันติดเนี่ยมันใช้เวลาไหม
ก่อนจะคุยกันรู้เรื่องก็นานแล้วฮะ
ใครคะที่คุยยากสุด
เซียนอาร์ตนี่แหละฮะ
เซียนอาร์ตแล้วทั้งคู่
ครับ ทั้งคู่ทั้งเซียนหลังพี่อาร์ตเลย
แต่เขาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วพอออกมาเป็นภาพยนตร์เคมีของทั้งสี่ท่านเข้ากันมาก
คือมันค่อยๆครับอย่างวันแรกก็แบบว่ามันค่อยๆซึมซับความเป็นไรเดอร์ด้วยเพราะว่าวันแรกที่เราถ่ายเราจะไปถ่ายกันตรงที่เป็นแบบสถานที่ไรเดอร์ของเราเลยมันก็จะ
ที่เขาไปส่งหลอนๆกันจริงๆอะนะ
ไม่ใช่ครับเป็นที่รวมตัวกัน
อ๋อที่รวมตัว
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่าเจอกันแล้วก็รู้สึกว่าค่อยๆใช่
ค่อยๆปรับตัวกันไป แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณบอกออกมาเป็นภาพยนตร์คือเข้าขากันมาก
กลมกล่อม
ส่งมุกกันโยนรับมุกกันโบ๊ะอะ
โบ๊ะปั๊บ ครับ
ใช่
โบ๊ะบะเลยใช่
ใช่เลย
ประธานโทษนะฮะ
ค่ะ
ในงานไม่ตลกเลยเหรอครับเนี่ยทำไมนิ่งขนาดนี้ครับเนี่ย
เขาตลกค่ะ
ตลกนะฮะ
แต่ว่าเขาตลกในใจ
อ๋อ
เขาเตรียมไปตลกกันในโรงภาพยนตร์
เฮฮาในใจ
ใช่ค่ะ
ไม่ตลกในโรงโอเคได้ครับ
เตรียมไปตลกในโรงภาพยนตร์อุ้ยมีคำถามถามพี่อาร์ตค่ะ
ผมเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ให้เดินขึ้นข้างหน้านะครับ
เดินขึ้นข้างหน้าทุกคนเลยค่ะ
เชิญค่ะน้องฟรีนครับต้องดูแลดีแฟนคลับเยอะนะครับ
ถามพี่อาร์ตพี่ป้างดีกว่า
ถามว่า
เรื่องราวในที่นี้เนี่ย เขาบอกว่าคิดว่าการถ่ายทำเรื่องนี้น่าจะเจอผีแบบสวนกันเจอกันกี่ตนดีคำถาม
คำถามหรือปาฐกถาครับทำไมมันดูเกรงแข็งเกรงขนาดนั้น
เกี่ยวกับเรื่องผีในเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องผีเหรอ
ประสบการณ์เงี้ยใน location ที่ไปถ่ายโรงพยาบาลร้างน่ะมีผีจริงไหม
คือเอาจริงอย่างนี้ครับถ้าคนที่ได้เข้าไปดูนะฮะในนั้นจะเป็น location ที่น่ากลัวมากๆเริ่มต้นจากการถ่ายทำที่
ครับ
โรงพยาบาลร้าง
ค่ะ
ใช่ฮะ
ซึ่งมันอยู่ใจกลางเมืองผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีโรงพยาบาลแห่งนี้อยู่ด้วยเดี๋ยวคุณจะได้เห็นในภาพยนตร์แน่นอน
ครับ
ค่ะ
ป่าช้ามันต้องเกิดขึ้นแน่นอนมันเรื่องหนังผีถูกไหมฮะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคำว่าผีคุณจะได้เห็นในโรงภาพยนตร์นี้แน่ๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ซึ่งมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะมันเป็นความน่ากลัวที่คุณสามารถรับได้แล้วก็น่ารักไปด้วยกันด้วย
ค่ะ ถูกต้อง อย่าเพิ่งฝากเดี๋ยวจะให้ฝากตอนท้าย
ไม่ได้ฝากครับนี่แค่เกริ่นหัวเท่านั้นเอง
ห้ามฝากนะ
นี่เกริ่นหัวเลย
เดี๋ยวฝากพร้อมกัน
ได้เลยครับ
ถามทุกท่านเลย
ว่าอะไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่อาร์ตอะ
ครับ
พูดมาแล้วว่าในเรื่องนี้มีความเด่นชัดของเรื่องเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องผี location ความสนุกสนานการเป็นไรเดอร์เรื่องจริงที่เอามาผสมรวมกันอะไรอย่างนี้ MVP ของเรื่องนี้ให้แต่ละคนคิดว่า MVP ของเรื่องนี้คืออะไร
เอาผมก่อนเลยไหม
เอาเซนหลักก่อน
โอเคได้เลยครับ
MVP ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เข้าใจบอก MVP
มัน MVP นี่คือ Movie Partner หรือเปล่าครับพี่
งั้นเอาพี่อาร์ตก่อนดีกว่า เอาพี่อ่อนดีกว่าเพราะว่าไม่น่าได้อะไรจากตรงนั้น
MVP สำหรับผมนะไม่ได้ตอบเอาใจว่าแฟนคลับเยอะนะ
ค่ะ เอาดี
สำหรับผมคือน้องฟรีนจริงๆคือมาริโอก็น่ารักมากครับทุกคนครับเวลาเราเข้าไปที่ซีนอะไรเงี้ยมาริโอจะแบบเฮ้ยพี่อาร์ตเอาพี่เราเต็มที่พี่เราสู้พี่เพื่อจะได้หนังให้มันดีที่สุด
ๆค่ะ ค่ะ
ซีนหลังนี่คือเป็นผู้กำกับภาพยนตร์มาก่อนก็จะคอยบอกให้พี่ซีนแบบนี้คนเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่หนึ่งคนที่น่ารักมากๆนั่นคือน้องฟรีน
ค่ะ
จะพูดคำติดปากหนึ่งคำ
คือ
พี่อาร์ตเก่งมากๆนะเก่งมากๆนะซึ่งผมเพิ่งออกมาจากซีนนั้นแล้วน้องฟรีนก็นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์เราก็บอกว่าพี่อาร์ตเก่งมากๆนะเราก็นึกว่าเฮ้ยอ๋อการแสดงเราในซีนนั้นน่ะเก่งมากๆนะ
ค่ะ ให้กำลังใจ
อ่ะซีนที่สองฟรีนก็บอกเก่งมากๆนะเก่งมากๆนะ
อ่ะ
กูเล่นดีแน่
ใจฟูเลย
มาละกำลังใจมา
ๆกูได้รางวัลแน่ๆกูได้รางวัลแน่ๆวันนั้นทุกคนฮะผมขี้แตกครับฟรีนบอกเก่งมากๆนะเก่งมากๆนะ
ซีนสาม อ่า
เก่งมาก
ใช่เก่งมากๆนะนี่ไงเขาพูดถูกต้องเก่งทุกคน
เก่งมากๆใจเย็นลูก
ใช่อ่ะ
อะไรนะครับ
ฟรีนเก่งมากเขาบอกงี้
อ่ะเรื่องที่กูเล่าจบทันทีเลย
ฟรีนเก่งมาก
จังหวะพังทันทีเลยจังหวะกูพังเลย
ก็
เก่งมากๆนะโอเคใช่ครับใช่ครับ
น้องฟรีนอ่ะให้กำลังใจคุณแฟนคลับเราก็ให้กำลังใจน้องฟรีนอีกทีหนึ
ใช่ใช่ใช่ กำลังใจฟิล์ม ขอบคุณฟิล์มและแฟนคลับฟิล์มทุกคนด้วยเก่งมากๆนะ
่ง ถามฟรีนมากดีกว่า MVP ของเรื่องนี้ที่ทุกคนจะต้องเข้าไปดูแล้วเจอคืออะไรคะคุณว่า
ครับ ครับ
โอ้หนูใช้คำว่า อร่อยครบรสละกันค่ะ
อร่อยครบรสอ่ะ
ใช่
อร่อยครบรสเสียงกรี๊ดค่ะเชิญค่ะ โอเคค่ะเสียงกรี๊ดพอแค่นี้ค่ะต่อ
สุดยอดนะครับเล่าตั้งนานไม่เห็นมีเสียงคิดเลยอร่อยครบรสดีเลยนะครับ โอเคครับ
ยังไงบ้างเลย
คือฟีนรู้สึกว่ามันเป็นหนังผีที่มันไม่ใช่ความน่ากลัวอย่างเดียว มันมีทั้งโรแมนติก
ค่ะ
มีดราม่า แล้วก็มีความสนุกของพี่ๆทั้งสามคนด้วย มันเป็นเคมีที่แบบ ฟีนว่าคนดูน่าจะได้ดูแล้วก็ ตลกแล้วก็หัวเราะแล้วก็ยิ้มไปกับหนังเรื่องนี้แน่นอน มันครบรสจริงๆ
อร่อยครบรสเก่งมากๆนะ
เก่งมากๆนะเก่งมากๆนะ
ใช่ พี่โอเก่งมากพี่โอคะ
MVP ของเรื่องอะครับ
จ้ะ
จริงๆมันให้ยากครับแต่ว่าให้ได้ผมให้เซียนหลังแล้วกัน
อุ้ย ตกใจ แต่คุณตกใจ
เพราะว่าเซียนหลังเนี่ยคือกองเขาเลิกแล้วครับทุกคนแบบคือ
ค่ะ ก็กลับกันแล้วพักผ่อนกันแล้ว
เขากลับกันแล้วพวกผมก็ถ่ายกันต่อแต่เซียนหลังเนี่ยไม่ใช่แค่วันเดียวทุกวัน
ค่ะ ทุกวันที่เป็นแบบนี้
ทุกวันตอนเที่ยงเขาจะไปตำแตงให้กินเขาจะไปตำปูปลาร้าให้น้องให้พี่ๆเพื่อนๆกินอันนี้คือนอกจากเป็นนักแสดงแล้วเป็นคนที่
ความทุกข์ ค่ะ
take care ดีมาก
เรียกได้ว่าเป็น MVP ในหัวใจพี่โอเลย
MVP ของไรเดอร์ทุกอย่าง จะ
น้ำตาจะไหลนะน้ำตาคอนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้กลับไปคุยกับเมียไงนะบ้านช่องไม่กลับนะเป็นหลักนะ คำถามคุณแล้วค่ะ
ครับผม
คุณไม่ได้ตอบเมื่อกี้นี้ MVP ของเรื่องนี้จุดเด่นที่คุณรู้สึกว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบเราจะได้เห็นเราพลาดไม่ได้ มันทัชใจ
ผมว่า MVP ของหนังเรื่องนี้ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งครับ
ค่ะ
มันคือทุกคนครับ
ตอบดีมาก
ใช่ครับมันคือทุกคนที่ลงความพยายามแล้วก็
ค่ะ
สนุกกับงานให้เต็มที่แล้วก็ ผลออกมามันก็จะ ทุกคนจะได้เห็นว่าทุกคนเต็มที่แค่ไหน
มีอะไรจะอวยพรหรือว่าจะให้พรกับคนที่จะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมคะ
ก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยผีป่าผีเขาเจ้าสางนางไม้นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาหน้าที่แห่งนี้นะครับผมขอให้ดลบันดาลให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางไปไหนมาไหนมีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
ออกไปไหนมาไหนอย่าได้มีพยันตรายใดๆมาก้าวไกลนะครับขอให้ตื่นมามีแต่สตังค์เต็มถุงอาญะกันทุกผู้ทุกคนนะครับสาธุครับผม
ขอบคุณครับหลวงพ่อ
สาธุค่ะทุกคนรับสาธุโอเค
หลวงพ่อโน่
อ่ะวันนี้เราได้พูดคุยกับสี่นักแสดงไปแล้วกับอีกหนึ่งท่านที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงก็ต้องเชิญเขามาพูดคุยเนาะ
ครับ
ใครฮะ
พ่อดิฉันบ้างคะ พ่อไปอยู่ผู้กำกับสิคะ
ผมแค่ ถามชงให้คุณได้พูดต่อครับ
ลุงลงมาเหรอฮะ
ลุงลงไม่มาลุง
ลุงลงมาเหรอฮะ
ไปขายลูกชิ้นหมูหันอยู่ค่ะ
เอา
ครับ
ขายลูกชิ้นขายน้ำพริกค่ะซื้อได้ใน TikTok นะคะค่าต่อค่ะ
ฉันถามใครฮะเป็นใครคุณเฟิร์น
ขอเรียนเชิญนะคะผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะบนเวทีขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณกังฟูนิติวัฒน์ชนวนิช สิริค่ะ พี่กังฟูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่กังฟู วันนี้เป็นยังไงบ้างชื่นใจไหม เราจะได้ชมกันครั้งแรกกับภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์
ดีใจมากนะครับ
ค่ะ
คนมากันเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็
มาเชียร์เรา
แฟนคลับผมนะฮะขอโทษด้วยครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับพี่อาร์ตขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ครับครับ
ค่ะ ก็ ลุ้นไหมอะเราแอบดูอะไรยังไงมาเยอะแยะมากมายหรือยังคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ดูจน ทุกอย่างจนครบแล้วครับ แล้วก็มั่นใจว่าจะทำความสนุกให้กับทุกคนได้ครับ
ค่ะ
เต็มที่มากครับ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่เขารอจะมาชมทีมงานทุกท่าน รวมไปถึงนักแสดงหลัก นักแสดงเสริมทุกคนในภาพยนตร์เรื่องนี้พี่กังฟูในฐานะผู้กำกับมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าทุกคนตั้งใจทำหนังเรื่องนี้กันมากๆนะครับ แล้วก็มีความอยากจะเสิร์ฟความสนุกให้กับทุกคนมากๆ แล้วก็อยากให้ดูด้วยความลุ้นระทึกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากเชียร์เรื่องไรเดอร์ด้วยนะครับ ครับ
ปรบมือค่ะปรบมือได้ค่ะ
มีความลับหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกครับพี่กังฟูเข้าไปในห้องตัดต่อจนตอนนี้เลิกกับภรรยาแล้วนะครับ
หรอคะ
ใช่ครับเพราะไม่กลับบ้านกลับช่องเลย
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ห้ามอ่ะ
ผมก็เลิกพร้อมๆกับเขานะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้ฝาก
ทำไมเงียบขนาดนี้ครับเนี่ยที่เนี่ยไม่ห่างเลยเหรอครับ
ค่ะเก็บไว้ฮาในโรงค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
คือการขำมันใช้พลังงานว่า
ใช่ฮะ
มันเหนื่อยค่ะขำอย่างเงี้ย
ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วผมไม่เล่นมุกกันดีกว่าครับเชิญคุณเฟิร์นดีกว่าครับ
ให้ฝากภาพยนตร์แล้วด้วยกันค่ะเพราะว่านี่มันช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแล้วพอ2 ทุ่มเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์พร้อมๆกันให้นักแสดงทุกท่านนะคะเมื่อกี้พี่กังฟูฝากแล้วเนาะให้นักแสดงทั้งสี่ท่านฝากเลยว่าเราจะได้รับชมความสนุกสนานอะไรแล้วพลาดอะไรไม่ได้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เชิญคุณอาร์ตมารุตก่อนเลยค่ะ
ได้ครับ
เชิญจ้า
ครับเอาเป็นว่า ทุกๆคนที่ทำงานเครียดกันมาทั้งปีละ เรียนหนังสือเครียดกันมาทั้งปีละเรามาปลดปล่อยทิ้งร่างทิ้งสมองกับความสนุกกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคุ้มค่าแน่นอนครับไปดูกับแฟนไปดูกับเพื่อนไปดูกับกลุ่มที่คุณรู้สึกว่า มันจะสร้างความสุขให้คุณได้รับประกันได้เลยว่ามันสร้างความสุขให้กับพวกคุณได้แน่นอน ไรเดอร์ครับฝากไว้ด้วยครับทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ขอเซียนหลังก่อนค่ะเซียนหลัง
ครับผมก็ อันนี้ก็สิ้นปีแล้วนะพี่
จ้ะ
อันนี้ก็สิ้นปีแล้วทุกคนก็คงจะเหนื่อยกันมาทั้งปีนะครับผมนะฮะขอให้เราเป็นความสุขเล็กๆในปลายปีนี้สำหรับทุกคนแล้วกันครับผมนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปน้องฟรีนน้องฟรีนน้องฟรีนเชิญค่ะ
ก็เป็นอีกภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ฟรีนรู้สึกว่าฟรีนภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อยากฝากทุกคนนะคะรับชมภาพยนตร์ด้วยกันรับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนค่ะมีทุกความรู้สึกเลยห้ามลุกออกจากโรงค่ะฝากด้วยนะคะไรเดอร์ค่ะ
เย้ สุดท้ายค่ะอยากให้คุณมาริโอ ฝากเป็นคมๆแล้วก็เป็นแบบพูดเป็นคำแล้วเรารู้สึกว่าพลาดไม่ได้เลยกับภาพยนตร์เรื่องนี้แบบต้องดูแล้วทัดใจแล้วแบบเชิญค่ะ อย่ากดดันค่ะอย่ากดดันคุณทำได้ค่ะ
คือผมมีความสุขมากครับในการที่ได้ มาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็คิดว่าความสุขในกองทุกๆอย่างครับคงจะส่งต่อเข้าไปในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขหัวเราะไปด้วยกันครับแล้วก็จิกหมอนไปด้วยกันด้วย
ค่ะ
ครับ10 ธันวาครับ
ทัดใจมากค่ะปรบมือดังๆให้คุณมาริโอค่ะ สุดยอดมากๆเอาละค่ะวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมพิเศษด้วยนะคะสำหรับผู้ที่หย่อนชื่อลงไปในกล่องไรเดอร์ตอนลงทะเบียนตอนต้นงานเนาะเราจะร่วมลุ้นกันนะคะเพราะวันนี้ของรางวัลที่เราจะได้รับก็คือหมวกกันน็อกครึ่งใบพรีเมียมหมวกกันน็อก
ครึ่งใบนะฮะใส่ยังไงครับคุณเฟิร์น
หมวกกันน็อกครึ่งใบพรีเมียม
อ๋อ
เขาเขียนอย่างนี้อ่ะส่งความหล่อให้กับทุกการขับขี่นะคะกับคอลเลกชัน
ครับ
AVEX X Rider วันนี้เรามีแจกทั้งหมด 3 รางวัลเดี๋ยวเราจะให้ ผู้ ครึ่งใบไงครึ่งใบ
อ๋อ คือครึ่งใบคือมันไม่มี
ไม่ใช่ครึ่งนี้
ไม่ใช่ครึ่งนี้โอเค
ครึ่งนี้
ก็กำลังคิดอยู่ว่าเวลาล้มกูล้มได้ด้านเดียวเหรอวะ
ครึ่งใบนี้อาร์ต
เขาเรียกหมวกครึ่งใบพี่
ผมเป็นคนจับนะฮะโอเคฮะ
ให้ผู้ทรงคุณวุฒิค่ะคุณอาร์ตค่ะเชิญค่ะ
ส่งคนอาวุธเลยนะไปเดียวนะครับได้ครับพี่
ใบครึ่งใบค่ะครึ่งใบ คุณประกาศชื่อเลยค่ะ โอ้โหถ้าอย่างนี้คุณให้ไรเดอร์ไป
คุณชุติมนต์ ล
เธอได้สักที
า
ลาบสิริ
สิรินิชกุล
พา
ราบสิริพานิชกุลครับ
เบอร์โทรลงท้ายด้วย
667ครับ
667สังกัด
สังกัด วีดกัญชานะครับกัญชาเอนเตอร์เทนเมนต์
วิไม่ใช่ วีเอ็น
อ๋อครับวีดเอ็นครับขอโทษครับ
คุณชุติมนต์เชิญค่ะ คุณชุติมนต์อยู่ในงานนี้หรือเปล่าคะ
อยู่ไหมครับ
คุณชุติมนต์คุณได้รับหมวกกันน็อกครึ่งใบนะคะเป็นคอลเลกชัน
จากทีมงาน คอลเลกชันนะ
นะคะของ AVEX X Rider ได้อ่ะใครที่ได้นะคะก็ไปรับที่ตรง บริษัท AVEX นะคะ
ไม่ใช่ครับข้างหน้าข้างหน้า
โต๊ะลงทะเบียนโต๊ะลงทะเบียนอ่ะต่อไปเมื่อกี้นี้พี่
โอเคฮะ
คุณการสิริเพ้งชัยเจริญครับ
คุณการสิริอยู่ไหนคะ คุณการสิริมีสังกัดไหมคะคุณโน่
ได้เป็นครึ่งใบ
คุณการสิริไม่มีสังกัดครับ
เป็นฟรีแลนซ์เนาะ
ฟรีแลนซ์จ้ะ
คุณการสิริอยู่ไหนจ๊ะ
ยกมือได้เลยนะครับ
คุณการสิริไม่อยู่นะคะอ่ะ คุณการสิริไม่อยู่ทำไงคะ
เป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบขวาเอาไปประกอบกันเองนะครับ
Cancel เดี๋ยวโทรไปหาคุณการสิรินะครับ
เดี๋ยวโทรหาเพราะเรามีเบอร์โทรต่อไปเซียนหรั่งค่ะคนท่านสุดท้ายค่ะ
ครับผม
6446 100 คูณ 100ของใครครับ
ไม่ใช่
อะไร
อันนั้นเลย
อันนั้นหวยครับอันนั้น
อันนั้นงวดนี้ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม
อะไรคะ
คุณพรชิตาวงสุวรรณครับผม
คุณพรชิตาอยู่ไหนคะ
จาก Movie for You ครับ
Movie for you คุณพรชิตาเดี๋ยวเราโทรศัพท์กลับไปหานะคะ
มีเบอร์ด้วยมีเบอร์ด้วยพี่
คุณพรชิตามีเบอร์ด้วยเพราะเดี๋ยวเราโทรไปไงแต่เราไม่บอกเบอร์เพราะเดี๋ยวมีคนโทรไปหาคุณพรชิตาวุ่นวายไปหมดเนาะ
ได้ครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวทั้งสามท่านนะคะ จะได้รับนะคะเป็นของรางวัลหมวกกันน็อกครึ่งใบ
ไปครึ่งใบซ้ายและครึ่งใบขวาครับไปประกอบกันเองนะครับครับ
ไม่ใช่ครึ่งใบพรีเมียมนะคะ กับคอลเลกชัน a w e x Rider นะคะ ทุกคนพร้อมที่จะดูภาพยนตร์หรือยังคะ
พร้อมมากๆครับคุณเฟิร์น
พร้อมแล้วครับ
แต่ก่อนที่จะไปชมภาพยนตร์พร้อมๆกันยังไม่หมดค่ะ
ครับ
วันนี้เรามีออเดอร์พิเศษ
อุ๊ยยังไงฮะ
เป็นออเดอร์พิเศษสุดๆ ที่จะมาส่งตรงให้กับนักแสดงบนเวที ถ้าพร้อมแล้วไรเดอร์เชิญได้เลย
เซอร์ไพรส์เหรอฮะ
เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะ
อ๋อวันเกิดผมขอโทษที
ไม่ใช่
อ๋อ
วันนี้นะคะ ไม่ใช่วันนี้เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานนะคะ เป็นวันเกิดของคุณมาริโอ เรามาร่วมร้องเพลง Happy Birthday คุณมาริโอกันค่ะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy birthday to you ขอเสียงปรบมือดังๆพี่มาริโอหน่อยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวให้พี่กังฟูอวยพรสั้นๆอวยพรพี่มาริโอสั้นๆ
ขอให้ พี่โอมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากกับสัญญาของเราที่ให้กันไว้
ครับ ได้เลย
เขามีสัญญา
ได้เลยครับพี่โฟขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมาก
โอเคค่ะเอาละขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศวันนี้เนี่ยอบอุ่นมากๆนะคะทั้งสื่อมวลชนที่มาร่วมงานเพื่อนๆในวงการนะคะแฟนคลับต่างๆ ที่มาให้กำลังใจแน่นไปหมดเลย อีกไม่กี่นาทีนะคะ เราจะได้เห็นพวกเขาพร้อมๆกันนะคะบนจอใหญ่กันแล้วในโรงภาพยนตร์กับภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์วันนี้ต้องขอขอบคุณนักแสดงและผู้กำกับนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันบนเวทีด้วยนะคะ แต่ยังไม่ต้องลงไปนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพความประทับใจร่วมกันนะคะอย่าเพิ่งลงอย่า